สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนทำยำปลากระป๋องลุยสวนค่ะ เรามาเตรียมเครื่องกันค่ะ วันนี้ก็จะใช้ปลากระป๋องโรซ่าสองกระป๋องค่ะ ผักก็จะมีต้นหอมผักชี หัวหอมแดง พริกขี้หนูสวน โหระพา ตะไคร้ สะระแหน่ มะนาว แล้วก็น้ำปลาค่ะ ก็จะมีแตงกวาค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่เนื้อปลากระป๋องค่ะ ปลากระป๋องก็จะใช้ของโรซ่านะคะ ของโรซ่าเขาจะมีซอสเยอะ แล้วก็จะมีโหระพา มีตะไคร้สะระแหน่ใส่เลยค่ะ ชอบผักอะไรก็ใส่ได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ พริกค่ะ ใช้เป็นพริกขี้หนูสวนเขาจะหอมค่ะ แล้วก็มะนาว รสชาติแล้วแต่ชอบเลยค่ะ น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะ ยำปลากระป๋องค่ะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ แต่ก็อร่อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทำกินง่ายๆสไตล์บ้านเรา อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ